สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยก่อนเกม PremierLeague ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ก็ เป็นเกมที่ 2 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเชลซีก็ เข้าสู่ช่วง 5 เกมหลังครับ คือเราไม่นับเกมคริสตัลพาเลซนะผ่านไป อันนั้นก็ลอนดอนดาร์บี้แต่ว่าเป็น ในแบบว่าเราไม่ได้เจอทีมแบบระดับท็อปอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นทีมชื่อชั้นก็แบบกลางๆอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคริสตัลพาเลซ แต่หลังจากนี้ครับ 5 นัดครับ แม้มันจะมีแอสตันวิลล่ามาคั่นแต่ เป็น 5 เกมที่ ผมมองว่าของเชลซีนี่หนักเลยนะครับ 6 เกมแรกเนี่ย หนัก 4 เกมเลยนะครับ แล้วก็ เจอวิลล่าแล้วก็เจอพาเลซที่แบบอาจจะคั่นนะครับ เพราะว่า พอจบเกมกับอาร์เซนอลเราต้องไปเยือนลิเวอร์พูลอีกนะครับที่แอนฟิลด์ หลังจากนั้น รู้สึกว่าจะหลังเบรกทีมชาตินะครับ นะเดี๋ยวขอดูอีกนิดหนึ่งนะครับ หลังเบรกทีมชาติครับ เราจะเจอกับวิลล่าในสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อน แล้วเราจะบุกไปเยือนสเปอร์ครับ หลังจากนั้นให้หลังแล้วก็จะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ครับ นี่ 6 เกมแรกของเชลซีนะครับ หนักหมดเลย 4 นัดนะครับ อย่างน้อยบิ๊กซิกเนี่ยเราเจอ4จาก 6 ทีมนะครับ 5 ทีมแล้วถ้าไม่ได้ ผมลืมไปไม่ได้นับเชลซีนะบิ๊กซิกนะครับ เราเจอ 4 จาก 5 ทีมเลยนะครับ อาร์เซนอลก่อนเลยครับด่านแรกนะครับ ด่านที่ 2 หลังจากนั้นให้หลังครับเจอลิเวอร์พูลนะครับที่แอนฟิลด์ หลังจากนั้นมันจะมีเกมหลังทีมชาติคือเกมกับวิลล่านะครับ ก็ ผมไม่เป็นเกมที่ง่าย ละกันนะครับสำหรับเจอกับแอสตันวิลล่า หลังจากนั้นเจอกับทำศึกลอนดอนดาร์บี้อีกครับ ทีนี้ก็ไปเยือนสเปอร์ครับหนึ่งในทีมจากลอนดอนทางเหนือนะครับนอร์ทลอนดอนนะครับ แล้วก็ เราเปิดบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เนี่ยครับ คือมันเป็นช่วงเปิดฤดูกาลที่ต้อนรับแชมป์ยุโรปได้แบบหนักหน่วงจริงๆนะครับ ผมยอมรับเลยหนักหน่วงมากๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ สิ่งที่ ผมไม่ค่อยชอบแบบเวลาเจอทีมใหญ่เลยอ่ะแบบหนักๆเลยสัก 3-4 เกมช่วงต้นฤดูกาลเพราะอะไรครับ เพราะทีมเรามันกำลังแบบ กำลัง สร้างตัวแบบกำลัง ตั้งหลักใหม่อ่ะเริ่มต้นกันใหม่นะครับเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะครับ มันก็เลยทำให้ผมแบบว่าโอ้โหถ้าหนักขนาดนี้เชลซีจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ต้องเข้าใจนะว่าตั้งแต่ยุคทูเคิลเนี่ยเราพ่ายแพ้ไปก็พวกเจอกับเวสต์บอมนะแพ้คาบ้านเละเลย แล้วก็แพ้อาร์เซนอลคาบ้านอีกเหมือนกันที่ จอร์จินโญ่ส่งพลาดนะถ้าจำไม่ผิดนะจอร์จินโญ่ส่งแล้วแบบเสียประตูไปนะครับ คือแบบว่า มันเลยทำให้แบบคือข้อเสียอย่างเงี้ยคือดีแค่ว่าแบบคือดีแค่มุมเดียวแค่ว่าแบบโอเคเจอหนักไปแล้วหลังจากนั้นเราเจอเบา คิดได้แหละคิดครับแต่ว่า คือถ้าผมมองในระยะยาวเรื่องความมั่นใจและการต่อยอดผมว่ามันไม่ค่อยดีนะครับแบบเจอทีมใหญ่รวดเลยแบบติดๆกันอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าทีมเราเพิ่งเข้าแบบเพิ่งได้ลูกาคูมาเงี้ยแบบซ้อมกับเรายังไม่ถึง10วันอย่างเงี้ย แล้วต้องมีเกมอย่างเงี้ยรองรับอยู่เข้าใจครับ นักเตะอายุอย่างเงี้ยแต่ละคนมันอยากสู้มันอยากเล่นแต่แบบ คุณอย่าลืมว่าถ้าแพ้เนี่ยมันดาวนะครับความรู้สึกอะแบบมันจะดาวถึงแม้มันจะไม่ได้เยอะอะไรก็ตามนะ แต่มันจะดาวแล้วทำให้แบบ ทิศทางของทีมที่มันกำลังดีตอนเนี้ยมันแบบ อาจจะลดทอนได้อะไรแบบเนี้ย ถึงแม้มันจะแบบความมั่นใจจะ100นะถ้าแพ้เนี่ยมันจะลดทอนเหลือสัก 75% อย่างเงี้ย 70% อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบผมแค่เป็นห่วงแค่ตรงนั้นนะครับด้วยความห่วงใยทีมจริงๆนะครับแบบ เจอเกมหนักอะไรแบบเนี้ยนะครับผมเห็นใจมากเลยนะครับสำหรับโทมัสทูเคิล ผมก็เลยแบบถ้าเชลซีมีผลงานที่ดีก็คือต้องยกเครดิตให้กับทั้ง ทูเคิลแล้วก็ลูกทีมนะครับแต่ถ้าผลงานแย่ก็คือเราก็ต้องรับกันไปนะครับ ผมไม่วิจารณ์แน่นอนครับในช่วงต้นฤดูกาลผมถึงบอกไปในคลิปก่อนอะรอบรั้วคอปแฮมเมื่อวานไปตามดูกันได้นะครับ ผมจะ ไม่ประเมินทูเคิลแบบช่วง ต้นฤดูกาลแล้วเขาแย่หมดเลยแบบสอบตกไปเลยอะไรนะถ้าแบบผลงานไม่ดีนะครับ10เกมแรกผมให้มอง10เกมแรกแบ่งเป็นช่วงเวลาไปนะครับผมเรามองเกมเป็นทีละ step step ไปเป็นช่วงเวลานะครับ10เกมแรก10เกม ยก2 10เกมยก3แล้วก็8นัดสุดท้ายของฤดูกาลมาเรานับเป็น4ช่วงไปแล้วกันนะครับ มันจะเป็นช่วงเวลาอย่างนี้ครับทุกวงการครับยังไงมันจะมีเวลาของมันนะครับ วงการฟุตบอลก็เช่นกันนะครับเวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์นะครับว่า ทีมประสบความสำเร็จไหมหรือไม่นะครับ ในเรื่องตลาดนักเตะเดี๋ยวเราเข้าไปว่าช่วง สัปดาห์สุดท้ายของตลาดแล้วกันนะครับเดี๋ยว Transfer Talk ค่อยจัดตอนนั้นนะค่อยมาพูดคุยกันในช่วงนั้นแล้วกันครับช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับตัวนี้ผมก็ จะไม่ทำนะก็จะทำคลิปประมาณนี้ไปก่อนนะครับ BeforeTheMatch กับ after the match นะครับ โอเค เราไปฟังบทสัมภาษณ์ทูเคิลนะครับก็เกริ่นมาพอสมควรแล้วนะไปฟังทูเคิลพูดก่อนแล้วกันนะครับทูเคิลบอกว่า ฟังให้สัมภาษณ์นะครับช่วงหัวค่ำนะครับบอกว่าลูกาคูจะพร้อมไหมสำหรับเกมนี้ครับทูเคิลบอกว่า ก็มีการซ้อมมาหลายครั้งนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามี session ต่างๆหลาย session นะครับซ้อมกันไป ก็เป็นสัปดาห์ที่มีการซ้อมที่หนักหน่วงเข้มข้นพอสมควรนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่เริ่มต้นช้ากว่านักเตะคนอื่นๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับ วันนี้มีการซ้อมที่เข้มข้นน้อยลงนะครับไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านั้นนะครับที่มีความเข้มข้นนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับผม session วันเสาร์เนี่ยจะเข้มข้นนะครับเป็นการซ้อมที่มีความสำคัญแล้ว ก็หวังนะครับว่าเขาจะลงเล่นได้ในเกมวันอาทิตย์แล้วครับก็ดูเหมือนทิศทางมันเป็นไปได้ด้วยนะครับที่อาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับ จะเป็นจิ๊กซอว์ของเชลซีไหมชิ้นสุดท้ายที่เชลซีตามหาอยู่นะครับทูเคิลบอกว่า ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนในทีมมันมีบทบาทอยู่แล้วครับมีบทบาทและมีหน้าที่ในทีมนะครับที่จะรับผิดชอบกันนะครับในส่วนต่างๆนะครับว่ารับหน้าที่ส่วนไหนไปอะไรอย่างนี้นะครับเวลาลงเล่น11ผู้เล่นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นักเตะที่ย้ายออกไปนะครับก็อย่างรายล่าสุดอย่างพวกเอเมอร์สันอะไรพวกเนี้ยนะครับที่ย้ายออกไปนะครับแบบยืมตัวนะครับ คือนักเตะพวกนั้นเขาก็มีส่วนสำคัญของทีมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชิลูอย่างเงี้ยที่ย้ายออกไปเอเมอร์สันอะไรเงี้ยนะครับที่ย้ายออกไปนะครับ แทมมี่นะครับชิลูอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะที่ย้ายออกไปแต่ว่า ทุกคนต่างอยากลงเล่นนะครับในตำแหน่งของตัวเองอย่างกองหน้าอย่างเงี้ยแบบแข่งกันในทีมมันก็มีคนอยากจะลงเล่นให้มากกว่านี้เขาก็ต้องย้ายออกไปอะไรนะครับ มันก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่ต้องสู้กันนะครับในทีมนะครับ ลูคาคูจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายไหมนะครับเราก็หวังอย่างนั้นนะครับผมพยายามแก้ไขทุกๆคำถามที่เกิดขึ้นเวลา การแข่งขันในฤดูกาลเนี่ยพอแข่งไปแล้วมันจะเกิดคำถามอยู่แล้วนะครับแบบแฟนบอลถามนู่นนี่เกือบ ในกรณีที่ทีมเสมอหรือแพ้เนี่ยครับมันจะมีคำถามอยู่เสมอนะครับทุกเกมนะครับ คุณเล่นดีถ้าชนะมันก็จะแฟร์ไปนะครับทุกคนก็ happy ทุกๆอย่าง happy ทุกฝ่าย happy แต่อันนี้ผมพูดเองนะครับแต่ว่าถ้าเกมไหนแพ้หรือเสมอมีข้อผิดพลาดต่างๆมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมาอันนี้ผมพูดเองนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสัมภาษณ์ทูเคิลนะ นี่ผมพูดเองนะครับมันจะเป็นอย่างนี้คือสิ่งที่ทูเคิลพูดเขาสื่อไว้นะครับผมว่า คือเราแก้ปัญหาทุกๆเกมเลยครับหาทางแก้นะครับ เราจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม ทุ่มเทให้กับทีมนะครับลูคาคูเนี่ยมีบุคลิกและโปรไฟล์นะครับเวลา scout เขาดูเนี้ยเขามีโปรไฟล์ที่เรามองข้ามมันไปนะครับ ไม่ว่ารายละเอียดอะไรก็แล้วแต่ที่คือเขามองข้ามไปนะครับไม่ได้มองนึกถึงใน แบบซีซั่นก่อนอะไรเงี้ยนะครับตอนเนี้ยเราต้องผลักดันตัวเองนะครับให้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถึงขีดสุด limit ของทีมเชลซีนะครับผม เทโวชาโลบาจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านะครับทูเคิลบอกชัดเจนแล้วครับว่าเขามี ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับในช่วง pre-season เป็นนักเตะที่ มีบุคลิกที่ระดับ top player เลยนะครับเขาใช้โอกาสที่เมื่อได้รับโอกาสเขาใช้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เล่นได้ดีมากในช่วง pre-season ลงเล่นทั้ง120นาทีเกม กับทาง บียาเรอัลนะครับแล้วก็90นาทีกับเกมคริสตัลพาเลซนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าที่เขาสมควรที่จะอยู่ที่นี่นะครับผม เขาเป็นคนที่เราอยากจะเก็บเขาไว้นะครับผม ทูเคิลบอกว่า ถึงแม้มันจะไม่ใช่สิ่งตอบแทนก็แล้วแต่นะครับแบบเนี่ยคือ แบบชาโลบาได้ลงสนามอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งตอบแทนแต่ว่า เขาหมายถึงว่าสิ่งที่เทโบชาโลบาได้ทำไปฟอร์มขนาดเนี้ยมันสมควรได้รับแล้วครับที่เขาได้ลงสนามนะครับ มันเป็นสถานะและ เป็นสถานะที่ดีนะครับ กับตัวเขาแล้วก็ ทีมของเราด้วยนะครับ เรื่องสัญญาจะเป็นยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเรื่องสัญญาใหม่เพราะว่านักเตะเหลือสัญญาถึงปี 2023 นะครับ ตื่นเต้นหรือเปล่าครับเป็นยังไงบ้างนะครับกับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเพราะว่าเหมือนได้เล่นไปแล้ว2เกมแกมันเป็น My Series นะเป็น pre-season My Series ที่ เราเจอทั้งสเปอร์และก็อาร์เซนอลนะครับทูเคิลบอกว่า pre-season เราได้เห็นแล้วครับว่าพลังของแฟนบอลมันเป็นยังไงนะครับ ถึงแม้เริ่มต้นได้ค่อนข้างจะยากนะครับสำหรับอาร์เซนอลแต่ว่า เมื่อเจอกับเชลซีนะครับเมื่อเจอกับทีมร่วมเมืองอย่างเงี้ย เขาจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแบบทำให้เชลซีเล่นได้ยากขึ้นแล้ว ร่วมมือกันและพยายามเอาชนะทีมเชลซีให้ได้นะครับด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาดังนั้นเชลซีเราเองเนี่ยต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุด อาร์เซนอลมีโค้ชที่แข็งแกร่งและมีทีมที่แข็งแกร่งนะครับ ได้เสริมทัพที่ดีด้วยนะครับผมทูเคิลพูดอย่างนี้เลยนะเสริมทัพได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เชลซีเราเองอ่ะจะเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าลูคาคูจะยิงประตูได้กี่ประตูนะครับในซีซั่นนี้ทูเคิลก็ตอบติดตลกนิดนึงนะแบบโจ๊กเป็นโจ๊กไปนะครับผม ทูเคิลบอกว่าน่าจะ 50-60 ประตูนะก่อนเดือนมกราด้วยนะก่อนฤดูหนาวด้วยนะครับ แต่ไม่ครับเราจะกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในฤดูกาลหน้ามากกว่านะครับ คือเหมือนฤดูกาลนี้ไม่ต้องกดดันนักเตะมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผม สภาพทีมนะทูเคิลบอกว่า เป็นเรื่องน่าเสียดายครับที่พูลิซิช ตรวจโควิดเป็นบวกนะครับ ต้องทำตามระเบียบการไปต้องกักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ มันเป็นเหตุผลว่าที่เขาไม่ได้ลงซ้อมนะครับแล้วก็ไม่น่าจะพร้อมในเกมแล้วก็ไม่พร้อมเลยนะครับกับเกมกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นะครับส่วนซีเยกับกองเต้เนี่ยลงซ้อมได้แล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็จะมีการซ้อมได้อย่างเข้มข้นมากขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับใน session พรุ่งนี้นะครับผม ทิศทางไปในเชิงบวกมากครับที่ทั้งคู่มีชื่อจะมีชื่อในทีมนะครับทั้งกองเต้ทั้งซีเอนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับ ผู้เข้าชิงนะครับตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่านะครับทูเคิลบอกว่า มันไม่ได้สำคัญอะไรมากครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทีมมากมายขนาดนั้นครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยนะครับมันรวมไปถึงผมเองตัวเขาเองนะครับทูเคิลสตาฟและนักเตะทุกคน ฟุตบอลมันเป็นกีฬาเป็นทีมนะครับผมแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับผม ซีเอจะเป็นส่วนสำคัญของทีมในซีซั่นนี้หรือเปล่านะครับทูเคิลบอกว่า เขาทำได้ดีนะครับทำประตูได้ด้วยทั้งเกมซูเปอร์คัพแล้วก็เกม pre-season ที่ผ่านมานะครับเกมกระชับมิตรต่างๆ บียาเรอัล ในเกมนั้นน่ะที่เจอกับ BRL เขาโชคร้ายครับที่มีอาการบาดเจ็บแต่ตอนเนี้ยเรา happy ที่เขากลับมาลงสนามได้นะครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บที่ไหล่เนี่ยมันก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างยากในเรื่องการตัดสินใจว่าจะส่งลงหรือเปล่านะครับ แต่จะตัดสินใจอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเวลาเขาซ้อมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไหล่เล่นครับเขาใช้ขานะครับเขารู้สึกอิสระแล้วนะครับแล้วก็หวังว่า ตัวซีเอเองจะเรียกฟอร์มเก่านะครับในช่วง pre-season นะครับกับเกมซุปเปอร์คัพกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับของวันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับโทมัสทูเคิลได้พูดไว้ก่อนเกมนะครับเราไปดูรายชื่อที่ฮูสกอร์เขาใส่มานะครับว่า จะเล่นยังไงนะครับโอ้โหอาร์เซนอลตัวเจ็บเพียบแต่เห็นล่าสุดว่าเหมือนมีลุ้นมาตินโอเดกาลงได้นะแต่ยังไม่ชัวร์ขนาดนั้นนะแต่ว่าความเป็นไปได้น่าจะเยอะนะครับสำหรับมาตินโอเดกานะที่เพิ่งเซ็นสัญญาถาวรมาร่วมทีมไม่นานมาเนี้ยนะครับผม ส่วนปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองของอาร์เซนอลเนี่ยคือเหมือน ตัวโควิดแล้วเป็นไว้ลบนะครับแล้วก็ลุ้นอีกทีว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าอาจจะเร็วเกินไปน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองมากกว่านะครับสำหรับโอบาเมยองส่วนลากาเซต วิลเลียนและก็คนอื่นๆที่ ติดโควิดก็น่าจะลงสนามไม่ได้นะครับส่วนเชลซีเราเนี่ย ระบบ 3-4-2-1 นะครับเมนดี้เป็นผู้รักษาประตูครับกองหลังผมว่า น่าจะยึดชุดเดิมนะครับผมจากเกมคริสตัลพาเลซนะครับผมชาโลบาคริสเตนเซนแล้วก็ลูดิเกอร์นะครับอาจจะมีสอดแทรกได้บ้างนะครับสำหรับเตียโกซิลวานะ ส่วน วิงแบ็กขวาเป็นเซซ่าอัสปิริเกตาวิงแบ็กซ้ายเป็นมาโกสอลองโซตรงกลางเป็นกองเต้จอร์จินโยแต่ผมเชียร์ว่าเป็นกองเต้โควาซิชนะครับ ถ้ากองเต้ลงไม่ได้ก็จะเป็นจอร์จินโยโควาซิชนะครับน่าจะออกสตาร์ททั้งคู่นะครับโควาซิชกับจอร์จินโยมีลุ้นนะครับมีมุมที่น่าจะได้ลงสนามนะครับ ส่วนแนวรุกก็เป็นฮาเวสกับเมสันเมาส์หน้าเป้าคงจะให้ลูคาคูลงสนามเป็นตัวจริงเลยก็ อาจจะเป็นไปได้นะครับผมมันมีลุ้นนะครับมันเดาค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะเพราะว่า แต่ผมลึกๆอ่ะอาจจะไม่ถึงกระทั่งออกตัวจริงนะเพราะว่า ทูเคิลต้องมองเป็นเกมไปอย่างเกมหน้าเนี่ยเราต้องเจอลิเวอร์พูลนะครับ มันก็เลยคิดได้หลายแง่เรา มีการวางแผนไว้เพราะว่า นักเตะตอนนี้ของเราเนี่ยมันเริ่มสภาพมันเริ่มสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมัน รีบร้อนไปก็มันไม่ใช่เรื่องดีมากนะครับที่แบบว่าจะฝืนให้นักเตะลงเล่นเลยโดยกระทั่งที่แบบว่าซ้อมยังไม่เยอะอะไรขนาดนั้นผมว่ามันอาจจะเสี่ยงเกินไปนะครับผมเห็นอย่างเห็นไหมครับที่ชาโลบาโชว์ฟอร์มดีก็ได้รับโอกาสไปแล้วได้อย่างนักเตะเขาซ้อมมานานแล้วด้วยนะครับมันก็เป็นโอกาสเขาเพราะว่าอย่างพวกชิลเวลลิสเจมอะไรอย่างเงี้ยเตียโกซิลวามันต้อง ใช้เวลานิดนึงที่แบบว่าเรียกความฟิตนิดนึงนะครับผมมันต้อง ใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่า เรามองเกม PremierLeague คือมันเป็นเกมระยะยาวนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงมากเกินไปเพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีสำหรับนักเตะแล้วก็ทีมด้วยนะครับผมมองทีมโดยรวมมากกว่านะครับผมไม่ได้มองเป็นตัวบุคคลหรืออะไรก็ต่างๆเพราะนักเตะทุกคนมันมีประโยชน์นะครับมันจะมีประโยชน์มากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับรูปเกมเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลคงจะเต็มที่มากๆนะครับเจอเชลซีจะเป็นอย่างเงี้ย boost up ตลอดแต่ว่า เกมนี้จะเปลี่ยนไปผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะเกมนี้จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เกมนี้เนี่ย ถึงแม้เชลซีอาจจะไม่ได้ครองบอลแต่ไอ้ข้อผิดพลาดปีที่แล้วที่เราพลาดกันเองแล้วแพ้เนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับผมเชื่ออย่างนั้นเลยมั่นใจมากด้วยไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แต่เกมมันจะชนะไหมเนี่ยมันอยู่ที่เชลซีว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนได้คุมเกมได้ขนาดไหนถ้าครองบอลอยู่ฝ่ายเดียวเอาชนะไม่ยากครับแต่ถ้า อะไรที่มันแบบเกินความคาดหมายอย่างเงี้ย เกิดมีใครเจ็บหรือโดนใบแดงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบพลิกแผ่นดินเลยอะพลิกฟ้าถล่มทลายอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอาร์เซนอลอาจจะพลิกชนะเชลซีมันต้องเกิดกรณีอย่างนั้นนะครับผมแบบ อะไรที่มันเกินความคาดหมาย ของเกมฟุตบอลไปนะครับ สิ่งแบบเชลซีอาจจะแพ้แบบประมาณว่าผิดพลาดด้วยตัวเองนะครับไม่ผิดพลาดแบบเวลา อาร์เซนอลทำเกมบุกอะผมเชื่ออย่างนั้น มันจะผิดพลาดแบบว่าเชลซีเล่นผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจุด เล็กๆน้อยๆแต่ มันทำให้อาร์เซนอลคว้าโอกาสแล้วแบบทำได้อะไรเงี้ยทำประตูได้สำหรับ พวกเขานะครับ คือพอดูจากเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันก็คือพอส่งชุดประมาณว่ามันเด็กๆเยอะนะครับมันก็ โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่เกมเนี่ยผมว่าอาร์เตต้าเน้นมากนะครับแบบ อาจจะเป็นเกมชี้ชะตาเข้าด้วยเหมือนกันนะแบบว่าจะกู้กลับมาหรือเปล่านะครับถ้าแพ้เชลซีอีกเนี่ยก็ ผมว่าแฟนอาร์เซนอลคงจะแบบว่าโอ้โหคง น่าจะรับไม่ได้แล้วสำหรับมิเกลอาร์เตต้านะครับแต่ว่าถ้ากลับมาได้โอ้โหทีนี้ติดเครื่อง นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะมันบรรยากาศเขาจะดีขึ้นเลยส่วนเชลซีจะ down ลงไปหน่อย แต่ยังไงลึกๆผมก็ว่า เชลซีน่าจะเฉือนได้นะครับผมพูดเหมือนทุกครั้งทุกเกมเนี่ยครับคือเชลซีสามารถเอาชนะได้ทุกทีมจริงๆนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นน่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอุบัติเหตุในฟุตบอลหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่แค่นั้นเลยนะครับเชลซี เพราะฟอร์มนักเตะแต่ละคนมันก็ดีอยู่แล้วนะครับผม ฟอร์มนักเตะชื่อชั้นความสามารถอะไรมันก็ไม่ได้แพ้อาร์เซนอลเลยนะครับ มันอยู่แค่ว่าเชลซีจะทำตามระบบที่ทูเคิลได้วางไว้เป๊ะๆหรือเปล่ากับการตั้งแท็กติกมาเจอกับอาร์เซนอลในวันนั้นนะครับอยู่แค่นั้นเลยนะครับไม่มีอะไรเกินจากนี้นะครับผมก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับ ถือว่าเป็นเกมแรกจาก 5 เกมต่อจากนี้นะครับที่เชลซีเจอเกมใหญ่ถึง 4 เกมด้วยกันนะครับ ทั้งอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล สเปอร์ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้ครับสำหรับวันนี้ ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ